ไปกับพี่ปั๊บนะคะ จะพาทุกคนมาเที่ยวมากินแล้วก็มาศึกษาประวัติศาสตร์ของราเมงที่มิวเซียมราเมงโยโกฮาม่ารอบๆนี้ก็จะมีร้านราเมงให้เราได้ชิมกันนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยมีน้ำซุปที่มันค่อนข้างซับซ้อน อ๋ออร่อย ซุปนัว สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่อง ZuvapitSnap อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เตยกับพี่ปั๊บนะจะพา
เตยอะ
เตยอ่ะเตยพูดเตยเหรอ
ใช่
ไปกับพี่ปั๊บนะคะ จะพาทุกคนมาเที่ยวมากินแล้วก็มาศึกษาประวัติศาสตร์ของราเมงที่มิวเซียมราเมงโยโกฮาม่า ทำไมไม่ตื่นเต้นกับเตยหน่อย
ตื่นเต้น
หรอ ไม่ตื่นเต้นหรอ
เอาใหม่
4 3 2ที่โยโกฮาม่าค่ะ ปลอมมาก
ไม่ปอก
ตรงนี้เขาก็มาถึงเขาก็มีพวกคู่มือการท่องเที่ยวเป็นเหมือนเป็น feel แบบ
อืม
แนะนำว่าราเมนร้านไหนคืออะไรยังไงนะคะ ชั้นแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ก่อนนะเล่าไปประวัติความเป็นมาอันนี้น่าจะเป็นร้านราเมนนะคะ
รีบลงไปกินกันเถอะ
อ้าวไม่ดูพิพิธภัณฑ์หรอไปกินกันก่อนเนาะ
ไม่ต้องกินก่อนเถอะ
อ้าวโอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนนะคะ เป็นราเมน shop basement ที่นี่เขาก็จำลองสมัยโชวะมาเลยนะคะ ร้านค้าหรือว่าอะไรก็คือจะแบบเขาจำลองมาเลยนะ ซึ่งรอบๆนี้ก็จะมีร้านราเมงให้เราได้ชิมกันนะคะ อาจจะไม่ได้insert แบบสวยงามนะคะ เพราะว่ารอบนี้คือ ไม่ได้คิดว่าจะทำ vlog นะ แต่ไหนๆมาตรงนี้ทั้งทีแล้วก็เลยทำให้ดูนะคะ เราสามารถสั่งเป็นที่เล็กได้เตยเอาเป็น small เกลือ อันนี้ไม่ไข่เตยแบบเอาน้อยที่สุดเลยอะพี่ปั๊บ
เนี่ยก็ small แหละ
โอเค
Please touch.
โอเค
Please touch. Please insert money.
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
เอ๊ะข้างบนหรือตรงนี้ฮะ
การตกแต่งก็คือจะเป็นสมัยก่อนเลยนะคะ แต่อาจจะเมาเยอะไม่ได้เพราะว่าเสียงเพลงก็ค่อนข้างดังอยู่นะ แล้วที่นี่นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นพิพิธภัณฑ์ราเมนความพิเศษอยู่ที่เขาจะมีราเมนไซส์เล็กให้ด้วยค่ะ เพื่อที่ว่าใครที่มาก็สามารถชิมได้แบบหลากหลายร้านนะคะ อย่าเพิ่งรีบกินให้อิ่มนะ เผื่อท้องให้ราเมนร้านอื่นๆด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปรอชมราเมงของเรากันเลยดีกว่าค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ชิมกันเลยดีกว่า อีถามพี่ปั๊บพี่ปั๊บบอกว่าจืดเป็น feel สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ได้สั่งชามเล็กนะคะ มันประมาณเท่าไหร่นะ
680 เยน
680 เยน
24 125 600
เอาอ๋ออร่อย เริ่มจากอันเนี้ยแต่ว่าโอเค เพราะว่าถ้าหนักไปเลยมันจะจบ
เบา
แต่ตอนเนี้ยมาสคาร่าเลอะใต้ตาตอนไหนก่อน ชิมให้ดูนะคะ เส้นก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะ ซึ่งเตยคิดว่าไอตัวแผ่นพับอะแผ่นพับที่เตยหยิบมาเมื่อกี้สำคัญมากนะ เพราะเขาจะมีแผนที่ในนี้บอกว่าร้านไหนอยู่จุดไหนของใน museum นี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกด้วยว่าราเมนร้านไหนอะเส้นเป็นแบบไหน แล้วก็มันมากมันน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เราเลือกแบบ light ที่สุดนะ อร่อยเป็นการเริ่มต้น
ๆอืม
ที่ดี เป็นไงบ้างคะ
จืดๆเค็มๆเออไม่แบบเค็มแบบเบาๆอ่ะ
โอเคค่ะ เมื่อกี้เราก็กินร้านข้างๆนี้นะคะ ซึ่งได้อ่านมาแล้ว ร้านข้างๆเนี่ยเป็นราเมนจากเกาะโอกินาวานั่นเองนะคะ
อืม
ซึ่งความพิเศษของเขาคือน้ำซุปที่เราบอกเมื่อกี้มันมีแบบมีทั้งดาชิ มีทั้งสาหร่าย มีทั้งอะไรหลายๆอย่างอะแต่มันก็น่าจะเป็นแบบเรื่องเกลือเป็นหลักนะคะ รสชาติดีเลยน้ำแบบใสๆนะคะ เกิดใครแบบอยากเริ่มต้นด้วยราเมนแบบเบาๆซุปเบาๆไม่เลี่ยนนะคะ ร้านเมื่อกี้ก็ดีเดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านเอาไว้ให้นะคะ และร้านต่อไปที่เราจะมากินก็คือร้านที่อยู่ข้างๆกันนั่นเองนะ เขาบอกว่าเป็นราเมนที่มาจากคุมาโมโตะ เปิดมาตั้งแต่ปี
อืม
197 อะไรสักอย่างอ่านจำไม่ได้ค่ะ และความพิเศษก็คือเขาบอกว่าที่เนี่ยมีน้ำซุปที่มันค่อนข้างซับซ้อนแต่ร้านนู้นนะเขาจะบอกเลยนะว่าแบบมีทั้งสาหร่ายมีอะไรสักอย่างอ่ะร้านนู้นนะคะ แต่ร้านแรกเมื่อกี้ก็คือ <laughs> เปิดเพลงกระทุมใจมากเร่งเร้าการกินของเราสุดๆแต่ลูกค้าเขาเยอะจริงก็ต้องรีบกินหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่า
11 โมง
คือที่เนี่ยเขาเปิดตอน 11 โมงนะคะ แต่บางร้านก็จะทยอยกันเปิดบางร้านก็เปิด
อุ้ย 11 โมงครึ่ง
11 โมงครึ่ง แต่เนี้ยแค่ 11 โมงคนก็แน่นแล้วนะคะ ตามนั้น มาแล้วค่ะ เตยสั่งเป็นราเมง เหมือนเป็นราเมงผักนะคะ แต่เป็นซุปกระดูกหมู แล้วก็นี่เขาเป็นสัญลักษณ์ของคุมาโมโตะนะคะ แล้วของพี่ปั๊บเป็น
ซุป หมูธรรมดา
หมู
กินแล้วนะ
น้ำซุปอันดับหนึ่งคือหอม โอ้โห กลมกล่อมเวอร์ ชิมเส้นกันบ้าง ซุปนัว กลมกล่อมเข้มข้นกำลังดีแบบ ไม่ได้ไม่หนักเลยอ่ะ แบบอร่อยอ่ะ อืม อร่อย ของไปเขามีช้อนอันนี้ให้ด้วย น่าจะเอาไว้ตัก ขอโทษแล้วแบบเผื่อไม่อยากซดน้ำ อืม อร่อยมาก ของแบบเป็นไงบ้างหมูรสชาติไง
หมูอร่อยมาก
หมูอร่อยเนาะอืมอ่ะเอา ขโมยหมูพี่ปั๊บนะคะ
กินหมู
อืม มันคือหมูชาชูอะที่แบบ
หมักหมัก
หมักหมูหมักมาแล้วแบบกลิ่นซีอิ๊วกลิ่นความหมักแบบชัดมากนะคะแล้วหมูก็เป็นหมูที่ไม่มีมันแต่นุ่มคือดีแหละแบบกำลังดีบวกกับน้ำซุปของน้ำซุปคือน้ำอะไรล่ะ อร่อยร้านนี้ควรมา อันนี้คือชอบมาก ครบ2ร้านแล้วเอาไงต่อดี
ไม่ไหวอ่ะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วเหรอ
อืม
เราคิดไว้3นะ
จริงเหรอ
ก็อีกร้านหนึ่งงั้นเป็นคาเฟ่ไหม
โอเคโอเค
เราไปเที่ยวคาเฟ่สมัยโช
โบราณ
วะกัน นี่คือเมนูของพี่ปั๊บนะคะตรงเป๊ะตามแบบนะ อันนี้ก็คือเมนูของเตย อันนี้อร่อย2อย่าง 1,150 เยนนะคะบรรยากาศคือแบบ คลาสสิกมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์ชั้นบนกันนะเพราะตอนนี้ก็คือแน่นแหละอิ่ม แล้วเขาก็มีโซนของฝากด้วยนะคะเป็นราเมนกึ่งสำเร็จรูป แต่ความพีคก็คือมีราเมนแปลกๆด้วยนะอย่างเช่นอันนั้นเป็นราเมงสีชมพูใช่ปะแล้วมุมส่วนนู้นเป็นราเมงสีน้ำเงินเป็นหมี่น้ำเงินนะทุกคนแต่มันหมด ความจริงแต่ก็อยากซื้อไปลองนะแต่หมดอะหมด มีราเมนรสคาปิบาร่าด้วยนะ
ไม่น่าใช่
อ๋อเหรอไม่ใช่ละ <laughs> โอเคค่ะเรามาเล่าคร่าวๆให้ฟังหลังจากที่ไปอ่านมาเมื่อกี้นะคะอ่ะให้รับเล่า
ไม่
อ้าวก็ไม่เปาอ่านนะเมื่อกี้อะ
อ่ะก็เอาเป็นว่าเริ่มต้นน่ะรากเหง้าของราเมงอ่ะมันก็มาจาก Chinese noodle ก็คือบะหมี่
บะหมี่ของคนจีนเนี่ยแหละ
ในบะหมี่แหละ ประมาณนั้นน่ะ
แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวเตยเสริมต่อเลย
นั่นแหละค่ะ มาจาก Chinese Noodle แต่ต้องบอกก่อนว่าChinese Noodle อย่างที่รู้กันมันก็คือวัฒนธรรมถูกไหมคะ
การที่มีวัฒนธรรมต่างๆ เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นได้ มันเกิดจากการที่เกิดการแลกเปลี่ยนกันเกิดการสัญจรเข้าออกก็คือการเปิดท่าเรือค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นในญี่ปุ่นเขาปิดประเทศมานะคะ แล้วพอเขาเปิดปุ๊บเขาก็เริ่มเปิดท่าเรือ พอเปิดท่าเรือปุ๊บวัฒนธรรมต่างๆก็เริ่มเข้ามาในประเทศเขาไม่ว่าจะเป็นจีน ฮอลแลนด์ ฝรั่งเศส แล้วก็รัสเซียนะคะ ซึ่งพอหลายๆชาติเขาเข้ามาร่วมมือกันเนี่ย เขาก็ทำให้เขาได้เปิด port อื่นๆเพิ่มขึ้นด้วยนะ ไม่ใช่แค่ port ที่โยโกฮาม่านะคะ และนั่นแหละมันก็เลยเกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นต่อจากนั้นก็เริ่มมีรัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็ยกเลิกกฎหมายห้ามกินเนื้อสัตว์ คือไม่ได้ว่าประเทศเขาเนี่ยไม่ได้เป็นประเทศที่กินเนื้อฉ่ำแบบทุกวันนี้
เขาบอกว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามของญี่ปุ่นเนี่ยมาเกือบ 1,200 ปี
โอ้โห
รัฐบาลเขายกเลิกเนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้ประเทศเนี่ยเข้าสู่ในโหมดของการพัฒนา
เป็นเรื่องที่ดีนะ ก็คือต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาวะต่างๆของโลก
ของโลกนั่นแหละ ก็เลยเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นของราเมง นั่นแหละครับ
ซึ่งราเมงสมัยก่อนเป็นอาหารที่ราคาแพงมาก
คือเหมือนถูกจัดอยู่ในโซนอาหารราคาแพงอะไม่ได้เป็นแบบหากินง่ายๆอะราคาก็เลยสูง ถ้าเปรียบก็คือเหมือนสมัยนั้นอะราเมงก็ประมาณ
2,000 เยน
2,000 เยนก็ประมาณ25 250ก็ประมาณสัก300-400 บาท500อะ 500อะ
โอ้โห อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆของต้นกำเนิดราเมนนะคะ แต่จริงๆแล้วประวัติเขามันมีตั้งแต่ปี 1488 เนี่ย เริ่มต้นอะถึงปัจจุบันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องราเมนชอบราเมนหรือว่า
หลงใหลคลั่งไคล้ในราเมนหรือว่าอยากลองชิมราเมนต้นตำรับของญี่ปุ่นร้านเด็ดร้านดังที่เขารวบรวมเอาไว้จากทั่วประเทศอะ
มาที่นี่ได้เลยนะคะ ก็คือราเมงมิวเซียมนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเตยกับพี่ปั๊บไปเที่ยวกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ต้องยิ้มด้วยตาไงถึงจะแมส
อยู่เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถอดหน้ากากนะคะ ทุกคนญี่ปุ่นยังถอดหน้ากากไม่ได้นะ เพราะตอนนี้ตัวเลขพุ่งสูงนะคะ